Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to you. โอ้ย หน้าออร่า หน้าสวย มื้อนี้สดใสนะคะ กะสวยกะหยังนะคะ คนซังกะบ่ได้มีนะคะ สวัสดีด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ตอนนี้เจ้าภาพกำลังเริ่มหน้าสวยออร่าแล้วค่ะ กะสวยกะหยัง
ยังบ่ได้เปลี่ยนชุดเจ้าค่ะ ใส่ชุดหยังบัดทีเนี่ย
อ้าว เจ้าของวันเกิดก็ต้องเด่นกว่าหมู่แต่ว่า
สิใส่ชุดขึ้นหลังคาเนาะ โอเคบ่
ขึ้นหลังคาชุดยาวนะ ราตรีสีแดงนะคะ แต่มงกุฎไม่มี
มันก็บ่ได้หลายชุด มันก็มีชุดสั้นอยู่ ชุดสีชมพูแหม
บ่
แต่ก็บ่ได้มีแพงหางปลา
อ่ะ สรุปสิใส่ชุดใดแบบนี้ ใส่กระสุ่มลงมาเลยบ่
ไม่เอา มันเดินยาก
ขอให้เจ้าภาพจงเจริญ คิดเงินให้ได้เงิน คิดทองให้ได้ทอง ขอให้เจ้าภาพจงเจริญ ขอขอบคุณทุกคนที่แฮปปี้เบิร์ธเดย์ให้อำมารา
ไม่ได้อยากได้ผัวเอามาอย่างเนาะ
เออ เอามาทำไมปวดหัว เออ อยู่คนเดียวแหละ เป็นโสดดี ปี้ไผก็ได้
ใช่
ก็ขอบคุณสู่คู่สู่คนนะคะ ขอบคุณ FC ทุกคนที่แฮปปี้เบิร์ธเดย์ให้อำมาราด้วยนะคะ ขอบคุณที่อวยพรด้วยนะคะ ขอบคุณที่เป็นห่วงด้วยนะคะ วันนี้ก็เป็นวันสันวันดีนะคะ แฮปปี้เบิร์ธเดย์นะคะ อายุก็บ่หลายดอกพี่น้องเอ้ย 48 เอง บ่หลายดอก บ่หลายปานใด บ่ทันเฒ่าซ้ำ เออ 60 เขาจังว่าเฒ่า
ฉันขออยู่แค่ 50 พอ
อีดอก ต้องอยู่สักประมาณ 100 ปี
เฒ่าไป ไปชิมมานั่งเฝ้าฉัน
อ้าว ก็มีลูกหลานหลายปานนี้ บ่ดอกคนเฝ้าอันนั้น
ทุกอย่าง
เออ
ลำบากคนดู ไม่เอา ไม่อยากอยู่โดน
ขอให้เจ้าภาพจงเจริญ พี่น้องกำลังเตรียมงาน เดี๋ยวค่ำมาก็สิมีแขกมานะคะ แขกมารอบค่ำก็มาแฮปปี้เบิร์ธเดย์ แต่เท่าที่ฮู้เค้กอยู่หลายโพดโพ เค้กอย่างว่ากระดอกกระเดียดถึง
เห็นแล้วเหรอ
ของผู้ใดเนี่ยคือหลายแท้
มันหลายคน
มื้อนี้ก็เป็นวันเกิดอำมาลา วันเกิดบ่าวแป๊บนะคะ วันเกิดน้ากับหลาน
แก่ไปอีกปี โอ้ย my God
นานๆ มีทีหนึ่งปีมีครั้งก็ต้องจัดเต็มนิดนึงนะคะ
ปีลืมก็ตาย
ปอบกันได้ว่าอะไร
อ่ะ แก่ แก่ แก่ไปแล้วแกจะอยู่ทำไมเพื่อ
เออ 50 วันแก่ใด 50 นั่น ยังงามได้อยู่ใด หาเว้ามันต้องอย่างน้อยก็ต้อง 60-70 พุ้น เราต้องสวยอมตะ
ตายแล้ว สวยอมตะอันนี้
เราต้องสวยเป็นอมตะนะคะ
ไปหาสูทให้บ่าวแป๊บ
สูทผมสูทใส่อันนี้ในเสื้อเชิ้ต เสื้อครอป เสื้อเชิ้ต มันมีมั้ย มันก็มีเสื้อเชิ้ตอีก
มันจะเข้ากับกูเหรอ ฉันน่ะใส่ยังกันเลิศเลอ มันไม่ใช่เสื้อ มันมีอยู่เสื้อ อันนี้ไหม เขาเอิ้นเสื้ออีหยัง
ป่ะ
มันมีอยู่บ้าน แต่อยู่บ้าน เอาไปเพิ่งจัดเหียงกัน
แซ่บบ่ครับผู้บ่าวกินข้าว แซ่บบ่คะ
แน่กินกระบอกเอิญ
โคตรแซ่บเลย
ผู้บ่าวกินข้าวผู้เดียวแซ่บบ่คะ
โอ้ยเนื้อน่ะลวกก็แข็งแข็งลวกพอล้วนๆ
ตอนปลา
ก็แซ่บก็อย่างนะคะบ่าวออยนะคะ
นี่แน่เนี่ย อ๋อได้
ตอนจะหูดังปลาเดียว
นี่ อันนี้โคตรเหนียวเลย
กินกัน หนังหมา หนังปลา
สักยันต์จานู โคตรเหนียว
กินก็หิวข้าวเว้ย เดี๋ยวสิบริกินข้าวนะคะ
อีหลีได้เดี๋ยวหมู่มากกระลืมได้บัดนี้
ดึงอีกค่ะ
เจ้าภาพแล้วแล่นซ้ายแล่นขวาแล้วก็ลืมกินข้าวได้บัดนี้
สองมือสามมือเสียมา เนาะ
บ่ ก็ให้เจ้าภาพจงเจริญเขากำลังเตรียมซุ่มอยู่ทั้งนั้นนะ งานยิ่งใหญ่อลังการนะคะงานอำมาลาทั้งทีนะคะ
ให้ชมศักดิ์ศรีของนางเหรอคะ
ค่ะ
อย่าลืม เราต้องอยู่แบบสวยๆแบบพอดี ใช่ไหม
สวยและรวยมากมีบ้านรถเป็นคอนโด
ทุกคนต้องอยากเข้ามาหา
สบายดีจ้ะพี่น้อง
แม่นบอ เขาเข้ามาหาเพื่ออีหยัง
มาแล้วก็ไป
เข้ามาแล้วก็ไป ถ้าเรากำลังเตรียมซุปอยู่พี่น้องเอ้ยเฮากสินั่งถ่าแขกก็แขกเริ่มมาตอนนี้ก็5 โมงแลงแล้วแขกก็
ยัง
6 โมงก็สิเริ่มมีแขกมาได้บัดนี้
บอก มันทางน้ำเอาแล้วบอก
แขกเธอจะโต
จักโตนะมันเบา
แขกเธอจะโตฮะ
แขกจะคน
สามสี่ท่านี่นะจ้า
3-4 ท่าน
30 โล
3-4 ท่าน นะคะ อ่ะกินเจ้าภาพกินกินแต่นั่นก็พอบ่ต้องกินหยอกกินยำก็บ่ต้องกินข้าวผัดก็บ่ต้องกิน ยัดแขกบ่อิ่ม
กระพักว่ามันเบิดหรอบ่
แม่นบ่ล่ะ แม่ครัวกินก็เบิดเลยติ
กินมาสามเลาะปุ๊บ
โอ้
เฮ็ดน้ำกินแหน่เฮ็ดแหน่กินน้ำเขาว่า เฮ็ดแหน่กินน้ำกับเพิ่นเฮ็ดเวียกเมื่อย
กินมื้อ
จักหน่อยคุกจักหน่อยคุกนี่ยำก็ได้ จะไปฮอดเสิร์ฟแขกสิได้เสิร์ฟแขกอยู่บ่ เสิร์ฟแหน่กินน้ำไปเบิ่งเพิ่นลวกตีนไก่ลวกบ่เป็นนะ
เฮ็ดตัวซื้อมานะแซ่แล้ว ตัวเฮ็ดซื้อมาหนึ่งแซ่แล้ว เฮ็ดซื้อมาหนึ่งแซ่แล้ว
เดี๋ยวสิลวกตีนไก่บ่เป็น
จะไปวางใส่ออก
เอ้ยข่อยว่างมาเด้น่ะทงยาง
เอาไปแซ่
บะบ่งก้อนมันยังหลายอยู่เบิ่งแค่
อาจจะภาพคะเจ้าภาพเสือม่วงคะ สิไปใส่คะ อ่ะสองเจ้าภาพไปหารสองตี บ่ ค่างาน 30,000 กับคนละ15,000บ่
อ๋อ
นอนี่ค่ะ
<laughs>
ที่แม่นบ่ติ
นอนี่ค่ะยังบริจบ
เอาเสียงตู้สุดไปอย่าได้ปิดไปนะ มันหอนหอนหาคู่ สีไม่ใช่แล้ววะ บริษัทส่วนนางเฒ่ากลับมาเลยนะจ้าพี่ดอกขาจะถามหานะคะนางมาแล้วจ้า
มานอนจ้ะ
กานาแล้วกลับมานอนจ้าเพราะนางเฒ่าแล้วนางก็เลยแบบว่าพักผ่อนหน่อย เออสุขภาพบ่ค่อยดีปานใด
ฮะ
ว่า
แกเครื่องห้าใช่ไหมทุกโมง
อ้ายได้บอกว่ามาแต่ยังบ่ฮอดอยู่ใช่ไหมโดูบอกตั้งแต่ว่าออกมาแล้วออกมาแล้วยังบ่เห็นอยู่ อันได้มาเลย
นี่แม่นบ่
มาเลยดิ
สายตื่นมา เปิดเพลงดัง
เรามาเปิดเพลงอยู่แล้ว
พวกมันใหญ่บ่เลยมันเนาะ
พอดี
ตู้กำลังมานะคะรถสีแดงค่ะ
เรือบรรนาวเขาบ่ไปลงของยาว
เรือเสือกระจับมา ไปเราไปซอยบนลูกตู้ละอ๋อ336โอ้ยสิ่งแท้เนาะ
แบกตู้มาก้อนมากุ้งมาเลย
อ๋อแล้วไปยกซอยอ่ะเด้อ ไปตั้งนาไอ้พระขวัญนั่นนาพระขวัญ
ทางพักผ่อน
ผู้นาพระขวัญ
ทางพักผ่อน
สีแจ่มใช่ไหม
แดงแป๊ด
มันออกแดงสมๆนะ
เออมันบ่แม่นแดงอะนะ
ฟอร์ด
เออ
แดงสมๆ
มันออกเป็นสมเลย
สีแจ่มแบบเลิศๆหรูนะคะ Happy birthday to you นี่ก็คือเป็นหน้างานนะคะพี่น้องการเอาตู้มาตั้งนะจ้า
ยังบ่ได้นอนเลย
ปานนั่น
บ่ได้นอนแล้วกลับมาแถวนี้ดูเฮ้ยเนาะ
พี่หมอเจ๊บอกกันนะก็สลึงสลืออยู่แบบ เจ๊พอลล่าว่าประมาณยังวะยังบอกบ่อยากรู้เรื่องอยู่
สายไฟ นิ่งมาเลยบ่
ต่อมาจากหน้าต่างเขานี่ก็ได้นี่ กำลังต่อเครื่องเสียงยุทธจักพี่น้องค่ะ
สบายดีเด้อ FC เจ๊พอลล่า
ขอให้เจ้าภาพจงเจริญ
ดังขักอะไรมาตุ
เออเครื่อง ตู้ซองหน่วยดิพวกดนตรียังอายพุ่นแล้ว รถแห่ก็อายไปแล้วเรื่องความดังมันนะ
ตรงกลางนี่ ใส่จังมา
มันก็ไม่ได้แบบ
มันมีจักลูกใส่กระสาม สาม หนึ่ง สอง สาม จุดอะไร
มันต้องแบบว่า
ตู้ต่อเสร็จเรียบร้อยแล้วครับพี่น้องครับ จะได้โทรศัพท์พอลล่าเสื่อมได้บัดนี้ ก็จะได้ฝากไว้กับสำนีก่อนนะจ้าพี่น้องค่ะ สวัสดีจ้าพี่น้อง แต่ว่าสวัสดีต้องใส่โทรศัพท์เครื่องนี้เสื่อม ต้องใส่ไอโฟนเสื่อมจ้า